สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มา หากินนู่นด้วยกันนะครับเนี่ยครับ กินนู่นหน่อยนะครับอยู่น้ำตดจังโคนนะครับนี่ หาแนว ไต่ครับ โอ้ยบินว่อนเลยครับ นี่ครับกินนู่นหน่อยเนาะ เยอะแยะเลยครับ หาใหม่มาของมาตอยเอานะครับ โอ้ยตัวนี้ก็เยอะนะครับ เป็นจีนูนแดงหน่อยนะครับ อยู่น้ำต้น คูนมันมักมากินน้ำ ใบอ่อนๆนะครับเนี่ยครับ เยอะๆเลยครับ อ๋อจะไม่สอยนะครับ โอ้ย ตัวเขาบ่เขานะครับ บินว่อนเลยครับเนาะ วิธีหากินน้ำบานเขานะครับ นี่ครับโอ้โหนี่ เห็นไหมครับ เอา ไม้นี่ครับใส่เลย สั่นสั่นสั่นก็ตกเข้าไปใน ไม้เขานะครับ หากินแบบ อีสานบ้านเฮาครับ ตัวเขาตัวบ่เขานะครับ โอเคนะครับเฮาก็สิหาต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับโอ้ยครับ เห็นไหมครับเนี่ย เป็นพ่วงนะครับเนี่ย พ่วงย่อยออกมาครับเนี่ย เอาเข้าไปเลยครับเนี่ย ตัวเขาว่าเขาตัวว่าเขาก็ปล่อยมันไปนะครับ เป็นจีนิ่วหน่อยนะครับ เข้าไปขัวไปป่นเสียบเพื่อเอาครับ นะครับโอ้ยบินว่อนเลยครับ ที่การหากิน แบบบ้านๆนะครับ กลางคืนนี่จีนูนสิออกมาหากินนะครับหากิน ยอดอ่อนกกไม้นะครับนี่ หา เอาสิละครับ ส่วนมากก็ต้นคูนต้นติ้วใบอ่อนๆนะครับ นี่ครับโอ้โห หากินตามวิถีอีสานนะครับ นี่ ไต่ไปเรื่อยๆครับ บ้านหลังใดมีต้นคูนครับ ใบอ่อนๆเนี่ยเอ้ย เต็มครับเต็ม ตัวน้อยๆก็แซ่บครับกินนู่นเฮา ปนจะบักม่วงก้อยบักม่วงนะครับแซ่บเพื่อเอาพี่น้อง ลองเด้อ โอ้โห บ่อยากพูดถึงนะครับ โอ้ยนะครับเต็ม ต้นอ่อนนะครับโอ้ยตัวบ่ถือเนาะครับก็บินว่อนอยู่นะครับ ที่การหากินเขานะครับ นี่ก็ นี่ครับได้ครับ พอได้ปนได้ออมเลยครับนี่ครับ ก้นถุงเฮาครับเนี่ยโอ้ยครับ เอาเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวหากินแบบ ไปเรื่อยๆครับนะครับ โอ้เต็มๆนะครับ น้ำหยอดอ่อนครับโอเคนะครับผมเอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับทุกคนครับ